รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เพลงที่จะทำให้หลับจริงๆแล้วมันอาจจะมีลักษณะ สำคัญอยู่อันหนึ่งซึ่งเป็นเพลงที่ที่ฟังหนึ่งฟังไม่ยากมาก
ครับ
แล้วก็เป็นทำนองที่ซ้ำ ซ้ำไม่มีเสียงกระแทกกระทันทำนองที่ซ้ำเป็นเขาเรียกว่าเป็นจังหวะของ ของเมโลดี้
ครับ
ที่มันซ้ำเช่น หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
ครับ
หนึ่งสองสามแล้วก็ใส่โน้ตไปโดเรมี มีเรมี เรมีเร โดทีโด
อ๋อ
โดเรมีหนึ่งสองสาม
ครับ
หนึ่งสองไม่ใช่ว่าหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งหนึ่งก็นี่มันจะเป็นอะไรที่ที่
อ่า
ไม่ได้ซ้ำ
ครับครับ
คราวนี้ไอ้การการซ้ำการซ้ำการซ้ำก็คล้ายๆเหมือนเรานับแกะที่สมัยก่อนใช่ไหม
อืม อ่าครับ ครับ
แล้วก็ ทำให้สมองเราได้ผ่อนคลาย
ครับ ครับ
คือสมองเราก็จะรู้แล้ว ทำนองนี้มาเดี๋ยวทำนองต่อไปเออมันมันทำให้คุ้น มันทำให้ ทำให้คุ้นทำให้เคยชินแล้วก็ทำให้จนเคลิ้มแล้วก็หลับ
ครับ
ก็เป็นไปได้
ครับ เอ่อ พี่จ๋ายครับ เพลงบรรเลงเนี่ยอยู่มาทุกยุคทุกสมัย แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยคนก็ เสพมากขึ้นไม่ได้น้อยกว่าสมัยก่อนเลย
ครับ
ผมไม่อยากจะใช้คำว่าเอาตัวเองเป็นบรรทัดฐานนะครับ แต่ผมก็เห็นหลายๆคนที่อยู่รอบๆตัวผมก็นิยมที่จะเสพเพลงบรรเลง
ครับ
คือเพลงร้องเราฟังอยู่แล้วล่ะ แต่ว่าบางมุมหรือว่าบางช่วงเนี่ยอยากจะรีแลกซ์จริงๆเนี่ยผมว่าเพลงบรรเลงมันตอบโจทย์ พี่จ๋ายมีแนวความคิดอย่างไรที่จะเอาเสียง คือจะเอาเสียงกีตาร์เข้าไป เสียงเปียโนเข้าไป หรือว่าช่วงนี้จะเป็นเสียงน้ำ ช่วงนี้จะเป็นเสียงเหมือนคลื่น พี่จ๋าย เอ่อ ช่วยอธิบายหลักคิดตรงนี้นิดนึงได้ไหมครับ
จริงๆมันก็คล้ายๆกับการ arrange เพลงนะครับ
ครับ
เอ่อ เหมือนกับว่า มันไม่ได้มีหลักอะไรตายตัวแน่นอน
ครับ
คือเราใช้ เอ่ออารมณ์ของเราฟังทั้งนั้น
ครับ
คือหลังจากที่ทำดนตรีเอาสมมุติว่าผมใช้ เปียโนเล่นไปก่อนครับ
อ่าเป็นโนครับ
เปียโนเล่นไปก่อน พอเสร็จปุ๊บ เราไม่ใช่ผู้เล่นแล้วเรากลายเป็นผู้ฟังแล้วเราก็ฟังสิ่งที่เราเล่นเราก็ถอยตัวเองมาเป็นผู้ฟัง
ครับ ครับ ครับ
เออตรงนี้เราอยากจะให้ มีอะไรเข้ามาตรงนี้
ครับ
มีเสียงกีตาร์โปร่งมารับตรงนี้
ครับ
กีตาร์โปร่งก็จะเป็นกีตาร์สายเหล็กหรือจะเป็นกีตาร์สายเอ็น
อ่า คลาสสิกใช่ไหมฮะครับ
อ่า
ครับ
เป็นกีตาร์แล้วก็จะเล่นทำนองยังไงแล้วก็เอ่อเหมือนกับ arrange เข้าไปไม่ได้เขียนส่วนไม่ได้เขียนเป็นโน้ต
อ๋อ
สมัยนี้ก็ นักดนตรีนักแต่งเพลงสมัยนี้ก็โชคดีกว่าสมัยก่อนที่ที่สามารถบันทึกเสียงได้เลยที่บ้านเข้าคอมพิวเตอร์แล้วก็มาแก้ไขทีหลังได้เพราะทำให้เราได้ยินเสียงเลย
ครับ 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 ครับ
สมัยก่อนก็ต้องจินตนาการและเขียนโน้ต
ครับ
เอาเขียนโน้ตเอาเอ๊ะเสร็จแล้วในที่สุดจะเล่นออกมาสองชิ้นนี้หรือหลายๆชิ้นหรือเป็นออเคสตราอะไรพวกนี้เล่นออกมาอะไรจะเป็นยังไงต้องจินตนาการตลอดจนกว่า
อ๋อ
จนกว่าจะมีคนจริงๆมามา มาเล่นให้เราฟัง
ครับครับครับ
แต่สมัยนี้สมัยนี้ก็ ทำกันนักดนตรีคนหนึ่งก็ทำได้ทุกอย่างใช่ไหมครับแล้วก็สามารถ
ครับ
รู้ผลของสิ่งที่เราคิดด้วยการบันทึกเสียงเข้าไปเลย
ครับ
ฮะ
ผมมีข้อสงสัย ผมเชื่อว่าบางครั้งหรือหลายๆครั้งนะครับ คนที่อยู่ในเอ่อเสียงเพลงหรือว่าดนตรีเนี่ย มันมักจะมีเสียงในหัว
ครับ
เสียงที่บอกเขาว่ามันจะต้องเป็นเสียงนี้เสียงนี้เนี่ย พี่จ๋ายเคยไหมที่บางทีแล้วขับรถออกไปข้างนอกนะ จะไปไหนไปทานข้าวหรือว่านัดเพื่อนฝูงอะไรก็แล้วแต่ มันเกิดเป็นเสียงอะไรสักอย่างขึ้นมา แล้วเรามีความรู้สึกว่าเราอยากจะเอาเสียงตรงเนี้ยเข้ามาดุดอยู่ในผลงานเรา
ครับ
พี่จ๋ายเป็นไหมครับ
เป็นครับ อันนี้อันนี้แน่นอนเลยครับผมผมคิดว่าไม่
ครับ
ไม่ได้เฉพาะนักดนตรี
ครับครับครับ
ทุกท่านที่ชอบเพลง
ครับ
ชอบเสียงเพลงก็มีเสียงอยู่ในหัว
ครับครับครับ
นะครับ เสียงเสียงในหัวเนี่ยมันสามารถทำเป็นเพลงได้หมด
ครับ
บางคนยังจำจนคุณแม่เสียชีวิตไปต้อง สามสี่สิบ ปีก็ยังมีเสียงคุณแม่อยู่เลย
อ๋อ ครับ ครับ ครับ
ก็ยังก็ยังนึกถึงเสียงคุณแม่
ครับ
ยังยังจำได้แม่น
ครับ
ซึ่ง จะกี่สิบปีจนตลอดชีวิตเนี่ยก็ได้ยินเมื่อไหร่ก็
นึกถึงคุณแม่
เออก็ก็จะจำได้
ครับครับครับ
จำเสียงนั้นได้
ครับ
ทุกคนก็บางคนก็มีเสียง เอ่อ เสียงคุณครู
ครับ
ที่เคยสอนมาอะไรอย่างนี้ฮะ
ครับครับครับ
บางคนก็มีเสียงเสียงภรรยาไปไหนก็ได้ยินเสียงภรรยาตลอด
<laughs> อันนั้นมัน
กลับบ้านเร็วหน่อยนะ
อันนั้นออกเป็นแนวหลอนๆ <laughs> โอเคครับ
อย่ากลับบ้านผิดเวลาอ่าครับ
กลัวกลัวอะไรเงี้ย นะครับ
พออันอันอันนี้ทุกคนมีเสียงแล้วก็เอ่อ
อ่า ครับ
แต่ถ้าคนทำงานทางด้านเป็นนักแต่งนักแต่งเพลงก็จะเอาเสียงอันนั้นมาแต่งเป็นเพลง
ครับ ครับ
ซึ่งเอ่อ ผมผม ผมก็ชื่นชมนักแต่งเพลงใหม่ๆสมัยนี้นะครับที่ที่ที่เอาเอาเสียงต่างๆมาแต่งเป็นเพลงแต่จะเป็นเพลงร้องใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
ใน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 แนวกระทบกระเทียบเหน็บแนมอะไรอย่างนี้อะไรพวกนี้มันก็มันก็โอเคมันก็เอ่อ
ครับครับ
<coughs> เอ่อมันก็บ่งบอกยุคสมัย
ครับ
ว่าเอ่อสมัยสมัยนี้เขาพูดกันอย่างนี้นะเขาคุยกันอย่างนี้เขาคิดกันอย่างนี้
อ่า ครับ ครับ
เอ่อถ้าเป็นสมัยก่อนก็จะมีเพลงเพลงลูกทุ่งอะไรพวกนี้นะก็ก็จะพูดถึงว่าเออ มีคนเดินทางมาทำงานในกรุงเทพในเมืองกรุงในอะไรต่ออะไรอย่างนี้อย่าลืมบ้านนอกอย่าลืมอะไรก็ว่ากันไปก็
อ่า ครับ ครับ ครับ
มีการอพยพการทำงาน
อ๋อ
อันนี้ แต่เพลงเพลงเพลงบรรเลงเราจะไม่ได้บอกอย่างนั้นเพลงบรรเลงเราจะเอ่อเอาเอาเอาเซนส์ของความรู้สึกอีกอย่างหนึ่ง
อ๋อ
และให้รายละเอียด ให้ผู้ฟังไปใส่รายละเอียดของตัวเอง
ครับ ครับ
เช่นเช่นเราแต่งเพลง เดินเล่นริมสวน
ครับ
Strolling in the Garden อะไรอย่างนี้นะครับ
ครับ ครับ
ทุกคนมีประสบการณ์ในการในสวนไม่เหมือนกัน
ครับครับ
บางคนเดินสวน สมเด็จรเก้าบางคนเดิน สวนลุม
ครับ
บางคนเดินสวนในหมู่บ้าน
ครับ
บางคนเดินอยู่ในบ้านตัวเองแล้วก็สิ่งที่เขาเห็น สิ่งแวดล้อมไม่เหมือนกัน
ครับ
ในสวนนั้นโอ้บางสวนนี่เดินไปเดินมามีสุนัข
อืม
จรจัดเดินตาม
ครับ
อะไรอย่างนี้จนรู้จักกันเดินจนรู้จักกันบางบางสวนมีเสียงนกแบบนั้นแบบนี้นั่นคือรายละเอียดแล้วก็บางคนเดินอยู่กับคนที่รักบางคนดินเดินอยู่กับลูกบางคนพาคุณแม่คุณพ่อไปเดิน
ครับ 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 อ่า ครับ
แล้วก็อันนี้ก็ใส่จินตนาการนี่คือนี่คือเสน่ห์ของเพลงบรรเลงที่ทุกคนสามารถใส่
อ๋อ
ใส่รายละเอียดดีเทล
ครับ ครับ
แต่แต่ถ้าเพลงร้องก็จะบอกทุกอย่าง
แต่งน้ำนั้นปลา
ในเนื้อเพลงอยู่แล้ว
หมดแล้ว
ไฟ
ครับ
ครับ
ปอง แต่รักของสายจะเย็น ไม่วายเว้น ต้องการน้ำสอสาย
วันนี้นะครับวันที่ สิบเจ็ด นะครับ กรกฎาคม สองห้าหกสาม แล้วก็เป็นวันที่ดาวพฤหัสนะครับ หรือจูปิเตอร์นะครับ ประธานฝ่ายศุภเคราะห์ จะย้ายราศีนะครับ เป็นการเดินถอยหลังย้ายราศีจากราศีมังกรไปที่ราศีธนู ไปได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีนะครับแล้วก็ไปอยู่กับดาวเสาร์ ซึ่งดาวเสาร์นั้นถอยหลังย้ายมาก่อนหน้านี้ไม่กี่วัน สองลัคนาราศีนะครับที่ซินแสหมิงมองเห็นชัดๆตรงนี้ว่า ด้วยอิทธิพลของดาวพฤหัสที่ย้ายตรงนี้นั้น จะทำให้สองลัคนาราศีดังต่อไปนี้ เรื่องความรักนะครับแฮปปี้มากขึ้น จากอะไรต่อมีอะไรที่เคยไม่ได้อย่างใจ ที่เคยทำให้คุณนั้นทุกข์ใจ ไม่มีความสุขกับมัน ด้วยโยกเกณฑ์ของดวงดาวตรงนี้จะทำให้คุณแฮปปี้และมีความสุขกับมันมากยิ่งขึ้น หรือในทางกลับกันนะครับอาจจะหมายความถึงการเปลี่ยนแปลงไปเลยก็ได้เช่น คนเก่ามันไม่แฮปปี้ก็เปิดใจไปเจอกับคนใหม่ไปเลยนะครับก็ดูแล้ว น่าจะไปกันได้ดีกว่าหรืออีกในหนึ่งคือใครที่มีการขัดแย้งกันมาก่อนหน้านี้ทะเลาะกันไปทะเลาะกันมาแต่เหมือนกับจะขาดไม่ขาดแล ก็มีโอกาสที่หลายอย่างจะเปลี่ยนแปลงดีขึ้น สองลัคนาที่ผมพูดมาถึงตรงนี้นั้นก็ไม่ใช่ใครที่ไหนครับ คือชาวลัคนาราศี กัน และอีกหนึ่งลัคนาราศีคือชาวลัคนาราศีมิถุน สองลัคนานี้นั้นต่างก็มีดาวพฤหัสหรือจูปิเตอร์เป็นดาวเจ้าเรือนความรักคู่ครอง ดาวพฤหัสเดินเข้าเรือนเกษตรของตัวเอง นะครับถึงแม้ว่าไปอยู่กับเสาและยังคงมีราราหูเล็งอยู่นั้น ก็ยังดีกว่าไปอยู่ในตำแหน่งก่อนหน้านี้ นี่จึงเป็นที่มาของสองลัคนาราศีที่ซินแสหมิงเชื่อว่าเรื่องของความรักเรื่องของความสัมพันธ์เขาจะมีการเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดียิ่งขึ้น แต่สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะบอกสองลัคนาราศีนี้เช่นกันดาวเจ้าเรือนคู่ครองของคุณนั้นเดินไปอยู่กับดาวเสาร์ซึ่งชื่อของมันคือดาวโทษทุกข์ พยายามปล่อยวางนะครับพยายามอย่าเอามันเป็นเรื่องทุกข์ใจมากเหมือนกับอะไรเรายิ่งวิ่งคว้ามันมันยิ่งวิ่งเดินถอยหลังยิ่งพยายามยิ่งคว้ามันมันยิ่งเดินถอยหลัง นะครับคุณนะครับ ดูตามดาวตรงนี้แล้วผมเชื่อว่าคุณจะต้อง success ขึ้นไม่ทางใดทางหนึ่ง นะครับสบายสบายใจอย่าไปคิดอะไรกับมันมากยังไงถ้ามันเป็นของของคุณแล้วมันไปไหนไม่ได้หรอกนะครับขอให้เชื่ออย่างนั้นนะครับชาวลัคนาราศีกันและชาวลัคนาราศีมิถุน แล้วก็แน่นอนที่สุดสำหรับคนที่ยังโสดในช่วงที่ดาวเดินแบบนี้ ทั้งทั้งมิถุนทั้งกันทั้งกันทั้งมิถุนมีโอกาสได้พบเจอคนที่ถูกใจในกรณีที่คุณยังโสดนะครับแต่เป็นไปได้ว่าคนนั้นน่าจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายหรือว่าเขาเอ่อผ่าน ปัญหาจุกจิกเรื่องยุ่งๆเรื่องความรักมาแล้วสุดท้ายแล้วเขามาเจอคุณไปไปมาแล้วปิ๊งปังกันก็ดูแล้วตามดวงมันน่าจะไปในทิศทางที่ดีแหละครับก็ขอให้ชาวลัคนาราศีมิถุนและลัคนาราศีกันโชคดีนะครับไปก่อนครับสวัสดีครับ สำนักมังกรทอง ซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษา ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โหงวเฮ้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล